เรื่องดีๆ Recap
สำหรับเรื่องนี้นะคะก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะต่อการจากไปของน้องใบหม่อนค่ะน้องอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีเท่านั้นค่ะแต่จะบอกว่าการจากไปของน้องในครั้งนี้เรียกว่าน้องเนี่ยได้สร้างบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่นะคะเนื่องจากว่าทางครอบครัวค่ะได้บริจาคดวงตาตับซึ่งการบริจาคในครั้งนี้ถือว่าเป็นการช่วยชีวิตถึง ห้า ชีวิตด้วยกันค่ะจากกรณีที่น้องใบหม่อนค่ะน้องอายุ สิบสาม ปีประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์นะคะทำให้ศีรษะของน้องกระแทกพื้นสมองตายแล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าค่ะโดยแพทย์เนี่ยก็เรียกว่าทำการรักษาอย่างเต็มความสามารถค่ะทุกคนคะต่อมาน้องก็เสียชีวิตซึ่งครอบครัวก็ตัดสินใจที่จะสร้างบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่นะคะโดยการบริจาคอวัยวะแล้วก็ดวงตาให้กับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยค่ะซึ่งเรื่องราวนี้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนค่ะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าจังหวัดสมุทรสงครามก็เรียกว่าคณะแพทย์แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องนะคะก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวที่ประทับใจในเรื่องของความมีน้ำใจของน้องใบหม่อนที่ชื่อว่าเด็กหญิงอัชราพรอายุ สิบสาม ปีน้องเป็นนักเรียนชั้นม สอง ค่ะซึ่งทางโรงพยาบาลนะคะก็ได้มีการทำพิธีมอบเกียรติบัตรจากศูนย์ดวงตาและอวัยวะจากสภากาชาดไทยแล้วก็พวงหลีดจากสภากาชาดไทยที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณให้กับน้องใบหม่อนซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นการแสดงความขอบคุณแล้วก็ความเสียใจให้กับครอบครัวของน้องใบหม่อนด้วยค่ะทางด้านของคุณแม่ของน้องค่ะนางสาวนราพรอายุ สามสิบสาม ปีค่ะคุณแม่ก็กล่าวทางน้ำตาเลยนะคะว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญใจบุญสุนทานเมื่อจากไปจึงมีการบริจาคอวัยวะและดวงตาเพื่อเป็นการต่อชีวิตให้กับผู้อื่นอีกห้ารายถือว่าเป็นการสร้างบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ให้กับน้องก็คือบอกเลยนะคะว่าน้องเนี่ยเป็นนางฟ้าของแม่แล้วก็ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ค่ะ
เรื่องดีๆ Recap
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระบันเทิงครบรสทุกช่องทางของ Thainews นะคะ